สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็ได้มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ห้า ครั้งที่สามสิบสี่ เรื่องโลลุทายี หน้าหนึ่งร้อยสิบสองถึงหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าโส โยกโสมทัตโต อันว่าโสมทัตนั้น อาทายะพาเอา ตังโยกพรามนัง ซึ่งพราหมณ์นั้นคันตวาไปแล้ว สุสานัง สู่ป่าช้า วีรนัตถัมภกัง นามะ ชื่อว่าวีรนัตถัมภกะ พันธิตวา มัดแล้ว ตินะกลาเป ซึ่งฟั่นแห่งหญ้าทั้งหลาย กัตตวา กระทำแล้ว นาเม โยกขึ้นมา ซึ่งชื่อทั้งหลายว่า อยัง โยก ตินะกลาโป อันว่าฟั่นแห่งหญ้านี้ ราชา เป็นพระราชา โหติ โยกขึ้นมากุมภาค ย่อมเป็น อยัง โยก ตินะกลาโป อันว่าฟั่นแห่งหญ้านี้ อุปราชา เป็นอุปราช โหติ โยกขึ้นมากุมภาค ย่อมเป็น อยัง โยก ตินะกลาโป อันว่าฟั่นแห่งหญ้านี้ เสนาปติ เป็นเสนาบดี โหติ โยกขึ้นมากุมภาค ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ ทัสเสตวา แสดงแล้ว ปิตุ แก่บิดา ปฏิปาติยา ตามลำดับ วัตวา โยกขึ้นมาเปิดเลขใน กล่าวแล้วว่า ตุมเหหิ อันท่านทั้งหลาย คันตวา ไปแล้ว ราชกุลัง สู่ราชตระกูล อภิกมิตับพัง พึงก้าวไปข้างหน้า เอวัง อย่างนี้ ประโยคหลังก็ขึ้นมาเหมือนประโยคหน้านะครับ ตุมเหหิ ขึ้นมา อันท่านทั้งหลายคันตวาโยกขึ้นมาไปแล้วราชกุลังโยกขึ้นมาสู่ราชตระกูลปฏิกมิตับพังพึงก้าวกลับเอวังอย่างนี้ราชา อันว่าพระราชาตุมเหหิโยกขึ้นมาอันท่านทั้งหลายวัตตับโพ พึงกราบทูลเอวังนามะชื่ออย่างนี้อุปราชา อันว่าอุปราชตุมเหหิโยกขึ้นมาอันท่านทั้งหลายวัตตับโพโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าพึงกราบทูลเอวังอย่างนี้ตุมเหขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วราชานังซึ่งพระราชาวัตวากราบทูลแล้วเอวังอย่างนี้ว่ามหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าเทโวโยกขึ้นมาอันว่าพระองค์ผู้สมุติเทพชยตุขอจงทรงชนะอิติดังนี้วัตวากล่าวแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ยาใจยาถะพึงทูลขอโคนังซึ่งโคอิติดังนี้ตังพรามนังโยกขึ้นมายังพราหมณ์นั้นอุคันหาเปสิให้เรียนเอาแล้วคาถังซึ่งคาถาว่ามหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าไม่ยังขึ้นมาอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายกสามะเส ย่อมไถสิเขตตังซึ่งนาโคเนหิโยกขึ้นมาด้วยโคทั้งหลายเยหิเหล่าใดโคนาอันว่าโคทั้งหลายเตโยกขึ้นมารับยะเหล่านั้นทเวสองตัวเมของข้าพระองค์อาทิโยกขึ้นมาคุมภาคมีอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพโคเนสุโยกขึ้นมาในโคทั้งหลายทวีสุทวีสุโยกขึ้นมาสองเตสุเหล่านั้นหนาโคโน โยกขึ้นมาอันว่าโค เอโกตัวหนึ่งมะโตตายแล้วขัตติยะข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ตะวังขึ้นมาอันว่าพระองค์เทหิขอจงทรงพระราชทานโคนังโยกขึ้นมาซึ่งโค ทุติยังตัวที่สองอิติดังนี้โสโยกพรามโนอันว่าพราหมณ์นั้นกัตตวากระทำแล้วตังคาถังซึ่งคาถานั้นปะคุณังให้เป็นธรรมชาติคล่องแคล่วกาเลนะโยกขึ้นมาโดยการสังวัชระมัตเตนะสักว่าปีอาโรเจตวาบอกแล้วภาวังตรงนี้แปลไปก่อนเลยนะครับซึ่งความที่ตัดสาคาถายะโยกขึ้นมาแห่งคาถานั้นปะคุณะภาวังเป็นธรรมชาติคล่องแคล่วปุตตัสสะแก่บุตรวัจเนโยกขึ้นมาครั้นเมื่อคำว่าตาตะข้าแต่พ่อเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเห ขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายอาทายะถือเอาแล้วปันนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการกินจิอะไรอะไรเอวะนั่นเทียวอาคัจฉถะจงมาอหังอันว่ากระผมคันตวาไปแล้วปุริมะตรังก่อนกว่าทัสสามิจักยืนสันติเกในสำนักรัญโยของพระราชาอิติดังนี้โสมทัตเตนะโยกขึ้นมาอันโสมทัตกุมารวุตเตกล่าวแล้ววัตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในกล่าวแล้วว่าตาตะแน่พ่อสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้คเหตวาถือเอาแล้ว ปันนาการังซึ่งเครื่องบรรณาการอุตสาหปัตโต ผู้ถึงแล้วซึ่งความอุตสาหะกาเลตรงนี้แปลไปก่อนเลยนะครับในการโสมทัตตัสสะแห่งกุมารชื่อว่าโสมทัตทิตะกาเลยืนแล้วสันติเกในสำนักรัญโยของพระราชาคันตวาไปแล้วราชกุลังสู่ราชตระกูลปฏิสัมโมทโนตรงนี้แปลก่อนเลยนะครับผู้มีความบันเทิงพร้อมเฉพาะรัญญาอันพระราชาตุถะจิตเตนะผู้มีพระทัยยินดีแล้วกตะปฏิสัมโมทโนทรงกระทำแล้ววจเนโยกขึ้นมาครั้นเมื่อพระดำรัสว่าตาตะแน่พ่อตุมเหขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายอาคตาอาคตัตถะตรงนี้นะครับตัดบทเป็นอาคตาบวกอัฏฐะอาคตาเป็นผู้มาแล้วจิรัสสังวตะสิ้นกาลนานหนออัฏฐะย่อมเป็น อิทะมาสนังตัดบทเป็นอิทังบวกอาสนังอิทังโยกฐานังอันว่าที่นี้อาสนังเป็นที่เป็นที่นั่งโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็น ตุมเหขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายนิสีทิตวานั่งแล้ววัฏฐะจงกล่าวเยนัตโถ ตรงนี้นะครับตัดบทเป็นเยนะบวกอัตโถ อัตโถอันว่าความต้องการเยนะโยกวัตถุนาด้วยวัตถุใด อัตถิโยกขึ้นมาคุมภาคมีอยู่ แล้วก็ขึ้นประโยคตะมารับนะครับตังวัตถุงโยกขึ้นมาซึ่งวัตถุนั้นอิติ ดังนี้รัญญาโยกขึ้นมาอันพระราชาวุตเตตรัสแล้วอาหะกราบทูลแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่ามหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าไม่ยังขึ้นมาอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายกสามะเส ย่อมไถสิเขตตังซึ่งนา โคเนหิโยกขึ้นมาด้วยโคทั้งหลายเยหิเหล่าใดโคนาอันว่าโคทั้งหลายเตขึ้นมาเป็นประโยคตะนะครับเหล่านั้นทเวสองตัว เม ของข้าพระองค์อัตถิโยกขึ้นมากุมภาคมีอยู่เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพโคเนสุโยกขึ้นมาในโคทั้งหลายทวีสุโยกขึ้นมาเช่นกันสองเตสุเหล่านั้นหนาโคโนโยกขึ้นมา อันว่าโค เอโก ตัวหนึ่งมะโตตายแล้วขัตติยะข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ตวังขึ้นมา อันว่าพระองค์คันหะขอจงรับโคนังโยกขึ้นมาซึ่งโค ทุติยังตัวที่สองอิติดังนี้วจเนโยกขึ้นมาครั้นเมื่อพระดำรัสว่าตาตะแน่พ่อตะวังขึ้นมา อันว่าท่านวเทสิกล่าวแล้วกิงอย่างไรตะวังขึ้นมา อันว่าท่านวเทหิจงกล่าวปุณะอีกอิติดังนี้รัญญาอันพระราชาวุตเตปิแม้ตรัสแล้วพรามโนโยกขึ้นมา อันว่าพราหมณ์อาหะกราบทูลแล้วตังคาถัง ซึ่งคาถานั้นเอวะนั่นเทียวราชาอันว่าพระราชายัตตวาทรงทราบแล้วภาวังตรงนี้แปลไปก่อนเลยนะครับซึ่งความที่ตัดสาคาถายะโยกขึ้นมาแห่งคาถานั้นเป็นคาถาเตนะโยกพรามเนนะอันพรามนั้นกถิตะกล่าววิรัชชิตวาผิดแล้วกัตตวาทรงกระทำสิตังซึ่งการแย้มวัตวาตรัสแล้วว่าโสมทัตตะแน่โสมทัตโคนาอันว่าโคทั้งหลายเคเหในเรือนตุมหากังของเธอทั้งหลายมันเยเห็นจะพหูเป็นโคมากโหนติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้วจเนโยกขึ้นมาครั้นเมื่อคำว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพโคนาโยกขึ้นมาเป็นประธานอันว่าโคทั้งหลายตัวตุมเหหิอันพระองค์ทั้งหลายทินนาทรงพระราชทานแล้วพหูเป็นโคมากภวิสันติจักเป็นอิติดังนี้โสมทัตเตนะโยกขึ้นมาอันโสมทัตวุตเตกราบทูลแล้วตุสิตวาทรงยินดีแล้วโพธิสัตตัสสะต่อพระโพธิสัตว์ทัตตวาพระราชทานแล้วโคเน ซึ่งโคทั้งหลาย โสรสะจะสิบหกตัวด้วยอลังการะพันดกังจะขึ้นจะมาด้วยนะครับซึ่งพันดะคือเครื่องประดับด้วยนิวาสนะคามังจะซึ่งบ้านเป็นที่อยู่อาศัยด้วยพรามณสะแก่พราหมณ์กัตตวา โยกขึ้นมากระทำ พรหมทายังให้เป็นของอันพรหมพึงให้อัสสะโยกพรามณสะแก่พราหมณ์นั้นอุยโยเชสิทรงส่งไปแล้วพรามณังซึ่งพราหมณ์ยเสนะด้วยยศมหันเตนะอันใหญ่สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ชาตกังทรงยังชาดกว่าราชาอันว่าพระราชาตะทาในการนั้นอานันโท เป็นอานนท์อโหสิได้เป็นแล้วเอตระหิโยกขึ้นมาในการนี้พรามโน อันว่าพราหมณ์ประโยคหลังทั้งหมดนี้นะครับตรงนี้ ให้โยกมาเหมือนประโยคหน้า ตะทาขึ้นมาในการนั้นโลลุทายีเป็นโลลุทายีอโหสิโยกขึ้นมาได้เป็นแล้วเอตระหิขึ้นมาเช่นกันในการนี้โสมทัตโต อันว่าโสมทัตตะทาขึ้นมาในการนั้นอหังเป็นเราเอวะนั่นเทียวอโหสิขึ้นมาได้เป็นแล้วเอตระหิขึ้นมาเช่นกันในการนี้อิติดังนี้สโมทาเนตวาให้ตั้งลงพร้อมแล้ววัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ประโยคด้านหน้าตรงนี้นะครับให้โยกมาเหมือนประโยคข้างหลังเอโสโลลุทายีขึ้นมาอันว่าโลลุทายีนั่นวจเน ขึ้นมาครั้นเมื่อคำอิมัสมิงขึ้นมาอื่นอัตนา ขึ้นมาอันตนวัตตัพเพขึ้นมาควรกล่าววัตติขึ้นมาย่อมกล่าวอันยังวจนังขึ้นมาเช่นกันซึ่งคำอื่นอิทานิในการนี้เอวะนั่นเทียวนะหาไม่ได้ปุเพเปสะตัดบทเป็นปุเพปิบวกเอโส ปุเพ ปุเพปิแม้ในการก่อนเอโส โยกโลลุทายีอันว่าโลลุทายีนั่นวจเน โยกขึ้นมาครั้นเมื่อคำอัญญสมิง อื่นอัตนาขึ้นมาอันตนวัตตเพ ควรกล่าววัฏติย่อมกล่าวอันยังโยกวจนังซึ่งคำอื่นเอวะนั่นเทียวตายะตรงนี้ให้แปลไปก่อนเลยนะครับเพราะความที่อัตโน แห่งตนอัปปัสสุตะตายะเป็นผู้มีสุตะน้อยหิเพราะว่าอัปปัสสุตะปุริโส อันว่าบุรุษผู้มีสุตะน้อยพหิภัททสัทธิโส นามะชื่อว่าเป็นเช่นกับด้วยโค ตัวเนื่องด้วยกำลังโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าอยังปุริโส อันว่าบุรุษนี้อัปปัสสุโต ผู้มีสุตะน้อยชีรติย่อมแก่พลิพัทโทวะตรงนี้นะครับก็ตัดบทเป็นพลิพัทโทบวกอิวะพลิพัทโท อิวะเพียงดังอันว่าโคตัวเนื่องด้วยกำลังวัดเทนโตโยกขึ้นมาตัวแก่อยู่มังสานิอันว่าเนื้อทั้งหลายตัสสะโยกปุริสัสสะของบุรุษนั้นวัฏทันติย่อมเจริญปัญญาอันว่าปัญญาตัสสะโยกปุริสัสสะของบุรุษนั้นณวัฏติย่อมไม่เจริญอิติดังนี้อัตโถ อัตโถโยกขึ้นมาอันว่าอัตว่าอายังโยกปุริโส อันว่าบุรุษนี้อัปปัสสุโต ชื่อว่าผู้มีสุตะน้อยอภาเวนะเพราะความไม่มีปัญญาสกัสสะโยกขึ้นมาแห่งหมวดห้าสิบเอกัสสวาหมวดหนึ่งหรือวาหรือว่าปัญญาสกานังแห่งหมวดห้าสิบทั้งหลายทวินนังสองอทวาปนะก็หรือว่าอภาเวนะโยกขึ้นมานะครับเพราะความไม่มีสุตตวัคคานังนะครับตรงนี้ให้โยกมาเหมือนประโยคหน้าหมดเลยนะครับสุตตวัคคัสสะโยกขึ้นมาแห่งวรรคแห่งพระสูตรเอกัสสวาโยกขึ้นมาวรรคหนึ่งหรือวาขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าหรือว่าสุตตวัคคานังแห่งวรรคแห่งพระสูตรทั้งหลายทวินนังขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าสองอภาเวนะเพราะความไม่มีสุตตัสสะโยกขึ้นมานะครับแห่งพระสูตรเอกัสสวาสูตรหนึ่งหรือวาหรือว่าสุตตานังปิแม้แห่งพระสูตรทั้งหลายทวินนังสองปริเฉเทนะโดยกำหนดสัพพันติเมนะอันมีในที่สุดแห่งพระสูตรทั้งปวงปณะแต่ว่าอายังปุริโสโยกขึ้นมาอันว่าบุรุษนี้อุคเหตวาเรียนเอาแล้วกัมมัฏฐานังซึ่งกัมมัฏฐานอัปปังอันน้อยอนุยุนชันโตตามประกอบอยู่พหุสุโต เป็นผู้มีสุตะมาก วะเทียว โหติขึ้นมา ย่อมเป็น อิติดังนี้ ตัทธะโยกปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะโยกขึ้นมา แห่งบทว่า อัปปัสสุตายัง อิติดังนี้ จบภาคห้าครั้งที่สามสิบสี่แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งๆขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีจงทุกท่านเทอญ